ในช่วง 10 ปีที่ผมออกเดินทางแบบนี้เนี่ยครับ มันทำให้ผมมีความรู้สึกได้ถึงความหมายของการเดินทาง และเป้าหมายของการเดินทางที่ผมค้นพบก็คือมันอยู่ในหัวใจผมเอง เมื่อเราออกมาจากความ ขัดเคืองความโกรธความเกลียดแล้วเนี่ยมันจะมีสิ่งหนึ่งปรากฏขึ้นมาครับ สิ่งนั้นคือความรักความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ ต่อธรรมชาติ ต่อสิ่งต่างๆ ที่เราผ่านพบ เพราะถ้าไม่มีความศรัทธาเชื่อมั่นซะแล้วเนี่ยนะครับการเดินทางเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะสุดท้ายเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราไม่รู้จะเดินทางไปไหน และเราก็อยู่กับวังวนของความรู้สึกว่าใช่หรือไม่ใช่ ฉันจะทำอะไรดี แต่สุดท้ายถ้าเรามีความเชื่อมั่นศรัทธาว่าเราเกิดมา เพื่อจะให้ไปถึงเป้าหมายปลายทางคือการบ่มเพาะความรักความเมตตางอกงามสมบูรณ์เนี่ยครับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นก็จะผ่านไปสู่สิ่งนั้นได้ครับ และตรงนี้ครับเป็นความรู้สึกที่ผมเกิดขึ้นในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา มาถึงวันนี้นะครับผมเลยมีความเชื่อมั่นนะครับ ว่าสิ่งที่เรียกว่าศรัทธาเนี่ยครับเป็นหนทางที่เราต้องดำเนินไป และเป้าหมายที่มันไปถึงก็คือความรักความเมตตา และความรักความเมตตาเนี่ยจะเป็นพลังขับเคลื่อนชีวิตของพวกเราแต่ละคนทุกๆคน โดยมีความรู้สึกได้เหมือนกับครั้งหนึ่งในอดีต เราเคยมีความต้องการของเราเอง เป็นตัวขับเคลื่อนชีวิตเรา